ท่านผู้ชมคงจำได้ใช่ไหมครับว่าก่อนหน้าจะเกิดโควิดเนี่ยเทสโก้เนี่ยเขาก็ตัดสินใจจะมีการปรับลดธุรกิจของเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจะไปทิศทางใหม่นะฮะเพราะการแข่งขันออนไลน์ก็เยอะก็สูงนะครับรวมถึงต้นทุนในการดำเนินการเองก็สูง นอกจากนี้แล้วเนี่ย หลายๆอย่างก็เกิดขึ้นจากเรื่องของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ก่อนหน้านี้ด้วย พอมาเจอโควิดเข้าไปอีกก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับทำให้เทสโก้ยักษ์ค้าปลีกรายใหญ่ของอังกฤษเนี่ยประกาศตัดสินใจนะฮะขายธุรกิจซุปเปอร์มาร์เก็ตในประเทศโปแลนด์ เหมือนอย่างที่ก่อนหน้านี้เขาประกาศขายธุรกิจของ เทสโก้ในประเทศไทยและประเทศมาเลเซียจนกระทั่งกลุ่ม CP ประมูลได้ไปเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้ยอมขายธุรกิจซุปเปอร์มาร์เก็ตในโปแลนด์ทั้งหมดเลยนะครับให้กับกลุ่มบริษัท Salling Group ซึ่งเป็นยักษ์ค้าปลีกจากเดนมาร์กไปประกอบการที่โปแลนด์แทนนะครับสำหรับกรณีของการนี้เนี่ยฮะดีลการขายกิจการซุปเปอร์มาร์เก็ตเทสโก้ในโปแลนด์เนี่ยนะครับก็ได้เงินไปประมาณกว่า 7,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็หมายความว่าธุรกิจซุปเปอร์มาร์เก็ตของเทสโก้ทั้งหมด 301 สาขาทั่วประเทศโปแลนด์เนี่ยนะฮะรวมถึงศูนย์กระจายสินค้าเรียกว่า DC Distribution Center เนี่ยนะครับรวมถึง Headquarter สำนักงานใหญ่ของเทสโก้ในโปแลนด์เนี่ยก็จะถูกยกให้กับกลุ่มธุรกิจที่เรียกว่า Salling Group ของเดนมาร์กเป็นปริยายไปนะครับขายได้ถึง 7,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับต้องยอมรับนะครับว่าการถอยทัพการตัดสินใจปรับลดโครงสร้างธุรกิจตลอดจนการตัดสินใจที่จะกลับไปเน้นธุรกิจของตัวเองค้าปลีกที่ยักษ์ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรหรือแม้แต่อังกฤษนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ 3-4 ปีก่อนหน้านี้ครับโดยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าการทยอยออกจากการลงทุนในธุรกิจที่ไม่ว่าจะเป็นไซต์ Modern Trade นะครับไม่ว่าจะเป็นไซต์ที่เรียกว่ากึ่งกึ่ง convenience store หรือแม้แต่ไซต์ที่เป็นลักษณะของ super store หรือแม้แต่ supermarket ของ Tesco เนี่ยมีสัญญาณชัดเจนมาตลอด ที่ถือว่าฮือฮาและก็ใหญ่ที่สุดและเกี่ยวข้องกับคนไทยมากเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงของปลายปีที่แล้วจนกระทั่งบทสรุปเกิดขึ้นในช่วงของต้นปีนี้ ก็คือ Tesco ตัดสินใจ ยกเลิก ยุติกิจการทั้งหมดที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งก็เหลืออีก 2 ประเทศที่โดดเด่นหลักๆ ก็คือมาเลเซียกับประเทศไทย แล้วก็มีการเปิดให้มีการประมูลซื้อกิจการกับแต่นั้นผู้ที่สนใจ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นยักษ์ธุรกิจค้าปลีกค้าส่งที่อยู่ในทั้งไทยและก็มาเลเซีย ซึ่งการประมูลที่เกิดขึ้นในช่วงของปลายปีจนทั้งประกาศดีลเมื่อต้นปีนี้ก็ตกไปเป็นของกลุ่ม CP ก็ทำให้ว่า CP นั้นก็ได้กิจการของ Modern Trade ของทางด้าน Tesco ทั้งในไทยและก็มาเลเซียไปโดยปริยาย แต่ว่าการตัดสินใจของทาง Tesco นั้นยังเดินหน้าต่อ เพราะว่า เศรษฐกิจของกลุ่มสหภาพยุโรปที่เรียกว่า EU หรือแม้แต่กลุ่มประเทศยูโรโซนในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีความย่ำแย่มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวมของยูโรโซนที่รับผลกระทบจากเรื่องของเศรษฐกิจย่ำแย่ที่ประเทศของเขาเอง หรือแม้แต่การใช้สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่ขึ้นภาษี ก็ทำให้เศรษฐกิจและการค้าทั่วโลกนั้นตกต่ำไปด้วย สองเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า สหราชอาณาจักรตัดสินใจออกจากการเป็นสมาชิกของกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า EU จนเราเรียกคำติดปากว่า Brexit ก็ถือว่าลากยาวนานมามากตั้งแต่วันที่ลงประชามติครั้งแรกกว่าจะใช้เวลาถอนตัวเองออกอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ร่วมๆไม่ต่ำกว่า2ปี และในที่สุดผลสัมฤทธิ์ผลของการที่ถอนตัวอย่างเป็นทางการก็เกิดขึ้นในช่วงของปลายปีที่แล้วหรือว่าช่วงต้นปีนี้ นั้นการถอนตัวออกมาก็เท่ากับว่าข้อตกลงสัญญาการใช้ประโยชน์การได้รับประโยชน์ของการขยายกิจการด้านของการค้าปลีกในรูปแบบนี้ก็จะต้องกลับมามีการเจรจาใหม่กันหมดเพราะต่อจากนี้ไป สหราชอาณาจักรหรือว่า UK อังกฤษไม่ได้เป็นสมาชิกกับ EU อีกต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อกลับต้องมีการเจรจาใหม่ต้นทุนในการดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องกลับมาว่ากันใหม่หมด แต่ในขณะเดียวกันเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ก็ทำให้แน่นอนครับเทสโก้คงตัดสินใจที่จะมีการลดขนาดของตัวเองลงไปเรื่อยๆ และพอมาเจอปัจจัยที่3ก็คือโควิด -19 ซึ่งก็ทำให้กำลังซื้อ มีปัญหาต่อไปอีกครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่ายอดค้าปลีกที่อยู่ในอังกฤษก็ดีอยู่ในสหภาพยุโรปก็ดีในช่วงที่เกิดโควิดระบาดแรกๆนั้นต่างก็ตกต่ำย่ำแย่กันหมด ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่เร่ง speed และกดดันเร็วที่สุดกับการตัดสินใจที่จะต้องมีการรักษา หัวใจของธุรกิจของค้าปลีกเอาไว้ก่อนซึ่งก็คือเทสโก้ตัดสินใจขายโปแลนด์นี่ออกไปด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับการค้าขายของค้าปลีกในยุคสมัยใหม่นั้นให้น้ำหนักโถมไปที่เรื่องการค้าขายออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆครับจนทำให้การแข่งขันค้าปลีกของยักษ์ที่เคยมีหน้าร้านมีร้านค้ามีสถานที่ตั้งชัดเจนและใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกเนี่ยวันนี้ก็ต้องลงไปสู้การค้าขายออนไลน์ผ่านระบบออนไลน์เหมือนกัน ดังนั้นการปรับตัวก็จะเกิดขึ้นการใช้สงครามราคาการใช้สงครามของต้นทุนการใช้สงครามของการบริการก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน นี่ไม่นับว่าเป็นการแข่งขันในธุรกิจประเภท Modern Trade ด้วยกันทางออนไลน์แล้วยังเป็นการแข่งขันระหว่างธุรกิจ Modern Trade กับยักษ์ e-commerce ตัวจริงๆอีกด้วย ทั้งหมดนั้นก็เลยทำให้การตัดสินใจตรงนี้เกิดขึ้น เดฟ ลิวิส CEO ของ Tesco เนี่ยยังบอกเลยนะครับว่าเห็นไหมฮะจำนวนครั้งในการเข้ามาซื้อของเนี่ยลดลงเกือบครึ่งหนึ่งในเดือนเมษายนที่ผ่านมา เนี่ยเขายังยอมรับเลยฮะแล้วก็บอกว่าคนกลับไปซื้อของเหมือนสมัย10ปีก่อนคือเดินทางไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพียงแค่สัปดาห์ละครั้งไปช้อปปิ้งน้อยลงแต่จะซื้อสินค้าชิ้นใหญ่และมีปริมาณต่อตะกร้าเยอะขึ้นกับ2เท่านี่คือสิ่งที่เขาเปรียบเทียบให้เห็น เพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจถอนตัวการทำธุรกิจค้าปลีกในโปแลนด์ของ เทสโก้ ซึ่งเป็นดีลล่าสุดนะครับหลังจากที่ต้นปีก็ประสบความสำเร็จในการขายกิจการให้กลุ่ม CP ในประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียไปแล้วนะครับ แต่